อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ชวนคนในครอบครัวทำเมนูสนุกๆกับหมูม้วนหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาทำตัวซอสไว้กินคู่กับหมูม้วนครับเริ่มจากเดี๋ยวเราจะมาสับขิงกันครับ หั่นขิงเป็นแผ่นบางๆก่อนครับ จากนั้นหั่นเป็นเส้นครับ จากนั้นซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ สับๆให้ละเอียดอีกหน่อยครับ มาเริ่มทำซอสกันครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่ขิงสับลงไปครับ ผัดให้ขิงของเราส่งกลิ่นหอมครับ เพิ่มความเข้มข้นให้ตัวซอสของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ เพิ่มความเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาฉลากทองครับ น้ำเปล่าอีกเล็กน้อยครับ น้ำตาลทรายครับ คนน้ำซอสให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวอีกสักนิดนึงครับ ใส่งาขาวคั่วลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาของน้ำซอสก็จะเป็นประมาณนี้ครับ น้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาห่อหมูม้วนกันครับ เดี๋ยวเรามาห่อหมูม้วนกันครับเริ่มจากวางเนื้อหมูลงไปครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นหมูสไลด์ครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะวางตัวผักลวกครับเริ่มจากแครอทลวกครับตามด้วยข้าวโพดอ่อนลวกครับและเห็ดเข็มทองครับ วางลงไปแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะม้วนครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้กระทะของเราร้อนแล้วครับเดี๋ยวเราทาน้ำมันเล็กน้อยครับ ใส่หมูม้วนของเราลงไปย่างครับ กลับด้านครับ ทาน้ำซอสลงไปครับ หมูม้วนของเราเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ใส่หมูม้วนของเราลงไปเลยครับ ใส่น้ำซอสลงไปครับ ตกแต่งด้วย watercress ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูม้วนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองทำกันดูนะครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว